นี่ครับรถจะขายครับมีครับ รถแดกครับ แดดครับราคา 5,000 ครับ ลูก VR
ปาดฟ้า
ปาดฟ้าครับ แยงเสื้อด้วยคาบูเคโกม
ขี้ก้ม
จะเอาใหญ่เท่าไหร่ ลูก VR ครับ สภาพครับ
1.2 สัก 1.5
นี่ครับ
2เลย
โปเกนชักครับ 1.5 ครับนี่ครับ ชัก 1.5 ลูก VR ปาดฟ้าแยงเสือ 5,000 ครับ มาดูคันนี้ครับเทน่าแดกครับราคา 35 ครับ 3,500 ครับ ครับ ลูก VR เหมือนกันครับ
VR กันเลย
VR เหมือนกันครับ เทน่าลูก VR ครับนี่ครับ
บู
คาบูแดดนะครับ
ของไฟเลย
ของไฟแดด ราคา 5,000 นะครับ โอ้ยนี่ครับนะครับนี่ราคา 5,000 ครับคันนี้ครับ
อย่างคันนี้นะครับ
คันสีชมพูนี่ครับ คันสีเขียว 35 ครับ 3,500 คันสีเขียว ครับ ต่อรองกันได้ครับ ต่อรองกันได้ ต่อรองกันได้
ไทยไม่แบบไทยตัวไหนไม่ติด
นะครับ แดดราคา 5,000 เทน่าไม่เท่าไหร่ครับ M150
ชีวิตเกินร้อย
ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยครับ เราจะไปลองให้ดูนะครับจะลองเทน่าคันเดียวครับลูก VR
แดดร้อนกำลังทำใหม่ครับ
แดดยังไม่ลองครับกำลังทำใหม่ครับน้ำมันก็ไม่มีครับเลยไม่ได้ลอง นะครับ เดี๋ยวจะไปลองให้ดูนะครับ